เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่ง ในชีวิตที่ฉัน มี
วันนี้นะคะเป็นวันดีค่ะ เป็นวันเกิดพ่อพี่อีฟนะคะตอนนี้ก็เวลา 22.09 นะคะ 4 ทุ่มกับอีก 9 นาที ซึ่งพี่อีฟก็ยังไม่ได้ไปโทรไปอวยพรวันเกิดพ่อพี่อีฟเลยนะคะทำงานเสร็จเพิ่งกลับแล้วก็เพิ่งอัดคลิปอะไรไปสารพัดสารเพเยอะแยะมาก <laughs> ที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่น้องชายของพี่อีฟนะคะ ก็ประสบความสำเร็จอีกก้าวขั้นหนึ่งในสายอาชีพของเขานะคะ โอเควันนี้นะคะ ในเวลา 4 ทุ่มแล้วพี่อีฟก็จะโทรไปอวยพรนะคะ วันเกิดให้กับคุณพ่อซึ่งน้องๆ แล้วก็พี่อีฟจะไปอวยพรคุณพ่อพร้อมกันอยากให้เป็นคลิปดีๆสำหรับครอบครัวของพี่อีฟแล้วก็อยากให้มันเป็นความทรงจำที่ดีของครอบครัวค่ะ เดี๋ยวโทรพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเสียงคุณพ่อจะเป็นยังไง ใช้เบอร์แม่นะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่จำเบอร์พ่อไม่ได้ พ่อจะโกรธไหม โอเค โทรศัพท์มีเงินไหมเนี่ย ประเด็น เปิดลำโพงนะคะ โอเค
เหรอ
ฮัลโหลแม่คุยกับพ่อหน่อย
อ่าอ่า
ฮัลโหลว่า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณประทีป
วันเกิดอะ
วันนี้โทร <laughs> อะไรนะคะ
ถ้าทองมาให้ไง
อะไรนะคะ
ซื้อทองมาให้ ทองม้วนอะ
จะเอาทองเหรอคะ คุณประทีป
ทองม้วน
วันนี้วันอะไรอะคะ คุณประทีป
เออวันเกิดวันนี้วัน
อะไร หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยพ่อ
บอกไว้ก่อนไงพอจะได้ทอง
แหมรีบทวงเลยยังไม่ได้บอกวันเกิดอะไรยังไงเลย วันนี้วันเกิดคุณพ่อเหรอคะ
เออ
อายุเท่าไหร่ละคะ
25มั้ง
กี่ขวบนะคะ กี่ขวบ
25 ขวบครบแล้ว
25 ขวบครบร้อย อ๋อ วันนี้วันเกิดพ่อเหรอคะ วันนี้หนูไม่ได้อยู่กับพ่อนะ ก็ไม่เป็นไรนะพ่อขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง <laughs> รอเหมือนเดิมไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ <laughs> ตีอยู่ปะ
มันไม่ได้ของ
อ๋อเหรอแม่จะคุยกับพ่อ พ่อเรารู้ข่าวน้องยัง
รู้แล้วพอมาถึงเมื่อกี้ไปบนประการมาไม่ดีก็กลับ
เราดีใจเปล่า
ก็ดีใจ
เหรอคะโอเคพ่อขอให้พ่อมีความสุขนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้หนูไปหา ไม่ต้องเมาล่ะ
เลิกแล้ว
โอ้โหเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกวันเดียวโอเคพ่อ happy birthday นะจ๊ะ
น้องมา
เดี๋ยวหนูคุยกับน้องในไลน์ โอเคอ่ะ <laughs> ว้าวเลย ร้องไห้ค่ะ <laughs> คือบ้านนี้นะคะแม่ไม่ค่อยร้องไห้นะมีพ่อพี่อีฟอะชอบร้องไห้ซึ้งก็แบบเป็นสายซึ้งวันนี้นะคะพี่อีฟก็ขออวยพรพ่อผ่าน ใน YouTube ในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะก็ขอให้พ่อมีความสุขนะคะ จะร้องไห้เหมือนกัน ไม่เอาไม่พูดแล้ววันนี้พี่อีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่อีฟกับพ่อนะคะก็ผูกพันกันมากแล้วก็ ทุกๆปีนะคะเราก็จะอวยพรกันอย่างนี้ถึงเราจะอยู่ไกลกันนะคะเราก็จะโทรอวยพรกันบ้างโทรไลน์บ้างแล้วก็เห็นหน้าเรียกโทรเห็นหน้าเขาเรียกอะไรอะ <laughs> นึกไม่ออก แล้วก็ครอบครัวเราก็จะแสดงความรักกันบ่อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อีฟจะไปหาพ่อที่บ้านนะคะถ้ามีภาพยังไงจะเก็บมาฝากนะคะวันนี้พี่อีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมบอกรักพ่อนะ
เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินทางไป สู่ปลายทางที่ดี